เข้าเทรดทีไรก็พอร์ตแตกทุกทีเลย โค้ชแพมขอคำแนะนำหน่อยนะคะ หลายคนก็มาติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ช่อง YouTube ช่อง TikTok นะคะ ก็มีเขียนคอมเมนต์เข้ามาว่าโค้ชแพมขอคำแนะนำหน่อยนะคะ ในเรื่องของการที่เทรดปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้กำไรเลย แล้วก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์นะ โค้ชแพมอยากให้ทุกคนนะคะ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าครั้งนั้นเราเทรดแล้วพอร์ตพัง เรามี เอส แอล หรือเปล่า เราเข้า sell จุดไหน sell แล้วมันใช่ต้านไหม และ pattern มันจะลงหรือยัง รูปแบบนี้มันใช่การลงหรือไม่ บริหารทุนหรือไม่ overtrade หรือเปล่า ใช้เลเวอเรจเกินไปหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่เราพ่ายแพ้ในตลาดเนี่ยค่ะโค้ชแพมอยากให้คุณจดและจำและเปลี่ยนพฤติกรรมการเทรด แล้วก็เอาไปปรับปรุงเอาไปพัฒนา เพื่อให้คุณได้มีกำไรแบบถาวร และที่สำคัญคุณต้องหาเทคนิควิธีการที่ใช่ อ่านกราฟชัวร์แล้วค่อยเข้า ถ้าไม่ชัวร์จะอย่าเข้านะคะอย่าไปคันมือ ถ้ามันไม่ตรงก็อย่าไปคันมือ ถ้ามันตรงเมื่อไหร่คุณรู้จะชัดจัดงามๆแล้วคุณจะได้กำไร ดังนั้นคนที่ประสบความสำเร็จในตลาดนี้ค่ะ มีเยอะแยะมากมาย จงเรียนรู้จงศึกษาและจงฝึกฝนและเอาเขาเป็นตัวอย่าง ถ้าสมมติว่าตอนนี้เรายังไม่สำเร็จก็แค่เราฝึกน้อยกว่าเขาเราเรียนรู้ช้ากว่าเขาหรือว่าความรู้ของเรานะคะ ทักษะของเราเราเพิ่งเข้าตลาดก็ต้องใจเย็นๆ เพราะบอกได้เลยว่าคนที่สำเร็จมาก่อนหรือแม้กระทั่งตัวโค้ชแพมเองเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจากการล้างพอร์ตการชน เอส แอล การต้องนั่งพิจารณาตัวเองว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้าแบบนี้ เข้าแล้วทำไมไม่ฟ้า เข้าแล้วทำไมไม่ได้กำไร และทุกครั้งที่โค้ชแพ้โค้ชแพมก็จะเอาไปพัฒนาและทำกำไรในครั้งต่อไป ดังนั้นการเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จค่ะมันมีหลายอย่าง มันมีบททดสอบเรากว่าที่เราจะก้าวข้ามผ่านมันไป และทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้น และวันนี้ถ้าคุณเรียนรู้เรียนไม่เลิกเรียนซ้ำเรียนย้ำเรียนบ่อยๆ ยังไงคุณก็จะประสบความสำเร็จในตลาดนี้แน่นอนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนทำได้แต่คุณจะต้องพัฒนามัน มีการพัฒนาตัวเอง พัฒนานะคะขบวนการเทรด เทคนิคการเทรด วิธีการเทรด จุดเข้าทำกำไร จุดตัดสินใจต่างๆ นานา มันจะมีเลเวล ซึ่งคุณจะต้องค่อยๆ พัฒนาต่อไป แพ้จุดไหนเอาไปพัฒนา ครั้งหน้าถ้ามีการพอร์ตแตก ครั้งหน้าก็ต้องมี เอส แอล มียอมน้อย cut loss ให้เป็น ตัดใจให้ได้ ถ้าไม่ใช่คือไม่ใช่ ถ้าถูกทางค่อยถือนะคะ อันนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการนะคะ มีทักษะและมีความสำเร็จในตลาดนี้ คุณก็ทำได้ฝึกฝนเรียนรู้เยอะๆค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน เป็นกำลังใจให้นะคะ